อุตสาหกรรมสิ่งทอทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญกับสิ่งทอที่ทำจากพลาสติกชีวภาพ หรือว่า PLA ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยลดการใช้ปิโตรเคมีได้ ซึ่งภาครัฐและเอกชนนะคะจะสนับสนุนให้ไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพในภูมิภาค เพราะว่ามีความพร้อมทางด้านวัตถุดิบ ติดตามรายละเอียดจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
เม็ดชิป PLA หรือ Polylactic Acid ที่ผลิตจากข้าวโพด อ้อย และมันสำปะหลัง ที่ผ่านกระบวนการต่างๆ จนได้คุณสมบัติทางกายภาพและเคมี สามารถขึ้นรูปเป็นเส้นใย และนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สิ่งทอต่างๆ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะลดการใช้พลาสติกจากปิโตรเคมีได้ คุณสมบัติของ PLA ยังสามารถช่วยย่อยสลายได้เมื่อฝังกลบในดิน ที่มีอุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียส และมีความชื้น80%และมีจุลินทรีย์ในการย่อยสลาย รวมทั้งยังสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ จึงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นครั้งแรกในประเทศไทย และอาเซียน ที่จะนำนวัตกรรมนี้มาประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอ
การสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันค่อนข้างมีความชัดเจนนะคะ ถ้าเราดูวันนี้เนี่ยเสื้อผ้าที่เราเห็นหรือว่าจะเป็นเคหะสิ่งทอเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีของมูลค่าตั้งแต่เป็นหลักแสนจนถึงเป็นหลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราพัฒนาโดยใช้วัสดุชีวภาพในขณะเดียวกันเนี่ยบ้านเราเองเนี่ยถือว่าในอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็มีจุดแข็งทั้งในแง่ของความคิดสร้างสรรค์ในแง่ของประสบการณ์ของผู้ผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานำตรงนี้มาต่อยอดกันแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมเกษตรบ้านเราก็จะกลายเป็นฐานวัตถุดิบแทนที่เราจะต้องพึ่งวัตถุดิบจากอุตสาหกรรมปิโตรเลียม ซึ่งมันมีปัญหาในเรื่องของต้นทุนมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างเดียวนะคะ
ทั่วโลกมีการผลิตสิ่งทอจาก PLA ค่อนข้างน้อย จึงทำให้มีราคาสูง ในขณะที่ประเทศไทยส่งออกมันสำปะหลังเป็นอันดับต้นๆของโลก จึงทำให้มีวัตถุดิบในการผลิต PLA มาก และหากประเทศไทยได้เป็นฐานการผลิต PLA ก็จะทำให้เกิดอุตสาหกรรมสิ่งทอ PLA ครบวงจร
ถ้าต่างประเทศที่ทำอยู่คือมาจากข้าวโพดของ Nature Work ใช่ไหมครับ แล้วก็มีโอกาสที่เขาที่มาร่วมหุ้นกับปตท.เนี่ยจะ มาตั้ง plant ในเมืองไทยนะฮะ ถ้า plant ในเมืองไทยนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีการทำเม็ดพลาสติกตัวนี้จากวัตถุดิบในประเทศ ก็คือจะใช้ มันสำปะหลังของเรา ซึ่งเรามี การผลิต เป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ ก็มีเหลือพอที่จะมาใช้ใน การผลิตเป็นเม็ด PLA เพื่อเป็นวัตถุดิบที่จะใช้ในทั้งอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพที่ไปทำเป็นแพคเกจจิ้งไปทำเป็น ถุงไปทำเป็นถ้วยกาแฟ พร้อมรวมทั้งมาทำเป็นเส้นใยทางด้านสิ่งทอด้วย นะครับ ก็มีโอกาสที่ในเมืองไทยเราจะเป็นผู้นำ ไบโอพลาสติกตัวนี้ครับ
ในอนาคตสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ และสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือสนช.มีแผนพัฒนาเส้นใย PLA ในอุตสาหกรรมสิ่งทอขนาดเล็กและขนาดกลาง เพื่อให้การผลิตผ้า PLA มีต้นทุนต่ำ และพัฒนาคุณภาพด้านความเหนียวและการทนต่อความร้อนได้ดียิ่งขึ้น พร้อมกับผสมไหม ฝ้าย หรือขนสัตว์ เพื่อเหมาะกับการใช้งาน วิภาปิ่นแก้ว Voice TV รายงาน